สวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้าพี่น้อง พาพี่น้องออกมาข้างนอก ชมบรรยากาศข้างนอกบ้าน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงมื้อนี้บ่มีแดดพี่น้อง อากาศครึมๆกล้องอีนางคือเป็นมัวๆจังซี้เนาะขอขออนุญาต ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านอีนางมื้อนี้นะคะ วันเสาร์เงียบสงบค่ะหมู่บ้านอีนางเงียบสงบบ้านหมู่บ้านบ่ค่อยหลาย เส้นทางก็เส้นทางน้อยๆค่ะพี่น้อง แต่ก็มีรถบัสแล่นอยู่บ่ได้มีรถบัสแล่นทุกชั่วโมงนะคะ ก็แต่ก็มีอะช่วงเช้า ช่วงสาย แล้วก็ช่วงแลงช่วงมืดก็มีอยู่ค่ะ นี่รถอีนางนะคะ เลิศซะแม่นตันเลยฝั่งทางพู้นจะเป็นโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนประถม บริเวณรอบบ้านอีนาง อันนี้ อันนี้เป็นไม้เอาไว้ก่อช่วง เอาไว้ก่อหน้าหนาวนี่แหละ อีนางก็ อีนางกับสามีก็เริ่มก่อ พอหนาว พอหนาวเข้ามาก็ก่อไฟพี่น้อง บ่ได้เปิดฮีตเตอร์นะคะ บ่ บ่ได้เปิดแอร์ร้อน เพราะว่าประหยัดไฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ว่าอีนางกับสามีแล้วก็ลูกชายสามีไปซอยกันตัดบนบนเขานะคะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องตัดไม้ ตัดไม้บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อไม้อยู่นี่ก็หนักหนักนะ <coughs> ต้นใหญ่ๆหนักๆนะ ตัดมาก็เอามาไว้ได้ใช้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องซื้อฟรี เพราะว่าพ่อพ่อเอ่อพ่อตาลูกชายแฟนเขาเป็นเจ้าของเนาะค่ะ เขาให้ไปตัดก็ไปซอยไปไปซอยกันตัดสามีกับอีนางก็ไปซอยตัดก็ได้มาฟรีนะคะ ส่วนมากคนอ่าสังคมนอร์เวย์มันจะโตไผโตมัน เขาจะบ่มีของฟรีบ่มีหยังให้กันนะคะ แล้วก็คนนอร์เวย์บ่ค่อยมักอ่าเอาของผู้ใดฟรีๆนะคะ แต่ว่า อันนี้เขาอันนี้เขามีอ่าไร่มีป่ามีต้นไม้ของเขาเอง มีที่ปลูกต้นไม้ของเขาเองนะคะ เขาก็ให้ไปตัดเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้นางตัดมานี่ก็กงใหญ่อยู่เดะพี่น้องกงใหญ่อยู่แต่ก็คิดว่าใช้เบิดก่อนเบิดหนาวอยู่ค่ะ เพราะว่าสามีนางก่อไฟซุมื้อ <laughs> พี่น้อง สามีนางก่อไฟซุมื้ออาไปซอยกันตัดตอนนั้นเหนื่อยเหนื่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นแบบว่าเป็นเขาขึ้นไปจั่งซี้พี่น้องแล้วต้นไม้ต้นต้นไม้ก็อยู่เรียงกันตามเขาจั่งซั้นน่ะ แบบนั้นน่ะ เออ ขึ้นก็ตอนขึ้นไปตัดก็ต้องขึ้นไปตัดต้นไม้ตัดล้มลงมาแล้วก็ต้องลากลงมา เพราะว่า เพราะว่าอ่า ถึงแม้ว่าเราถึงแม้ว่าเราจะใช้เครื่องตัดไม้ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องยกก็ต้องแบกแหละพี่น้อง อืมใช้เป็นรถไถเป็นเครื่องเปิดปั่นอ่า เครื่องตัดตัดไม้เนาะค่ะเนาะ เมื่อยค่ะ เมื่อยคักแต่ก็ แต่ก็เฮ็ดค่ะ เพราะว่าต้องต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องช่วยกันน่ะค่ะพี่น้อง จะมาให้แต่สามีลูกสามีเฮ็ดก็บ่ได้เนาะ เราต้องช่วยเขา มีมีหยังก็ต้องช่วยช่วยกันไป พี่น้องอีอีนางจะไปเอาผ้าห่มอยู่ในเรือ ผ้าห่มเพราะว่าหนาวแล้วอีนางกับสามีก็ใช้ผ้าห่มกันคนละคนละสองผืนเนาะค่ะ ผืนเดียวเอาบ่อยู่ เพราะว่า บ่ได้เปิดฮีตเตอร์เนาะค่ะเนาะรอแบบว่าหนาวคักๆหิมะตกก่อนจั่งเปิดฮีตเตอร์เนาะค่ะเนาะโอ้ยน้ำคือขึ้นคักแท้พี่น้องอีนางจะขึ้นเรือได้บ่ล่ะน้ำขึ้นคักค่ะเรือสูงบัดทีนี้ผ้าห่มอยู่ในเรือพี่น้องเอ่อเพราะว่าแต่ตอนนั้นอีนางกับสามีพากันไปเรือพากันไปเที่ยวเรือแล้วก็ไปนอนเทิงเรือเอาผ้าห่มผ้าห่มเอาหมอนเอาหยังขึ้นเรือนำแล้วก็ตอนกลับมาอีนางบ่ได้เอาออกมาเดี๋ยวจะไปเอาเนี่ยเอาเรือเอากุญแจมาแล้วนี่เรือค่ะเบิ่งถ่อนพี่น้องน้ำขึ้นสูงคักอีนางจะมื่นบ่ โอ้ยขาแฮงแต่สั่นๆอยู่น้ำขึ้นคักค่ะพี่น้องตอนนี้น้ำน้ำก็หลายพี่น้องฝนตกฝนตกฝนตกแทบทุกมื้อแล้วก็ตกตลอดพร้อมพู้นน่ะน้ำเต็มยันพู้นน่ะน้ำมันไหลมาจากเทิงเขาค่ะน้ำจากเทิงเขาเพราะว่าฝั่งทางพู้นไปฝั่งทางพู้นมันจะมีอ่าเทิงเขาอะไปฝั่งฝั่งทางพู้นมันจะมีอ่าทะเลสาบทะเลสาบสามทะเลสาบพี่น้องทะเลสาบใหญ่ๆแล้วก็จะมีน้ำตกตกน้ำตกใหญ่ๆฝั่งทางพู้นไปไกลๆฝั่งฝั่งทางพู้นน่ะอีนางเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่คลิปก่อนหน้านี้ไปเปิดเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะน้ำตกบักอย่างใหญ่บักอย่างงามบักอย่างสูงพี่น้องน้ำก็หลายโอ้ยเป็นตาแบบว่าเป็นตาไปยืนให้น้ำตกตกใส่หัวเย็นๆพี่น้องแต่ก็เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าน้ำมันเย็นคัก <laughs> บ่กล้าเสี่ยงโอ้ยน้ำขึ้นสูงจนจนอันนั้นจะจมน้ำแล้วนะท่าท่าเรือตรงนั้นน่ะสิจมน้ำแล้วพี่น้องน้ำขึ้นสูงคักค่ะเบิ่งเถาะอากาศบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องอีนางใส่เสื้อแขนยาวแค่ตัวเดียวอยู่เออเบิ่งอีนางพิจอีนางพิจารณาก่อนว่าอีนางสิขึ้นเรือจั่งใดน่ะคือสูงคักสูงแน่แท้ <laughs> พี่น้องคะโอ้ยบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะอีนางหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้องหยุดเรียนก็บ่ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะอยู่แต่บ้านบ่ค่อยมักออกไปเที่ยวไสพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าอิหยังถามถามว่าเที่ยวไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอีนางอีนางมักอยู่แต่ว่าอีนางบ่ได้มักเที่ยวแบบว่าไปกินลงกินเหล้าไปเที่ยวไปเต้นแบบนั้นบ่มักนะคะอีนางมักแบบว่าไปเที่ยวไปผจญภัยไปไปเที่ยวไปเห็นที่ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆสิอีนางมักไปอยู่แต่ว่าคันว่าไปแบบแป๊บๆป๊อบๆแป๊บๆเนี่ยอีนางบ่ค่อยไปไปเดินห้งเดินห้างอีนางก็บ่ค่อยไปชอปปงชอปปิงอีนางก็บ่ค่อยไปพี่น้องบ่ค่อยมักทางด้านนั้นและอีกอย่างบ้านอีนางก็อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลจากตัวเมืองไปเมืองถามว่าเมืองถามว่าคันเป็นเมืองดาแหลอยู่ใกล้บ้านอีนางอะมันใกล้ก็จริงพี่น้องขับรถแค่สิบห้านาทีแต่มันเป็นเมืองน้อยๆเมืองน้อยๆมีตึกมีอพาร์ตเมนต์มีบ้านคนแค่บ่กี่หลังแล้วก็มีแค่อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตสองสองซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็หนึ่งร้านขายยาจั่งซี้น่ะพี่น้องมันบ่มันมันบ่ได้มีห้างมีหยังเดะบ่มีแล้วก็คันว่าคันว่าสิไปเมืองโวสก็ขับรถสี่สิบนาทีก็สิฮอดไปโอซาเน่ก็ชั่วโมงหนึ่งไปบาลาเกนก็ชั่วโมงกว่าจั่งซี้น่ะมันไกลมันไกลขี้คร้านนั่งรถพี่น้องบ่ถนัดไปแบบบ่ถนัดไปบ่อยพี่น้องนานนานทีไปทีหนึ่งอันนั้นน่ะไปอยู่ไปแบบไปธุรงธุระก็เออ แต่คันว่าไปเที่ยวแบบสถานที่ใหม่ใหม่แบบจงใจที่จะไปสถานที่นั้นเลยไปเที่ยวสถานที่นั้นเลยก็ไปอยู่ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ไปค่ะ อยู่บ้านประหยัดตังค์ <laughs> ประหยัดเงินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านก็ อยู่บ้านก็แป๊บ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 มันก็สิมืดแล้วนะแหมพี่น้อง เออ คันว่าช่วงหน้าหนาวบ่เป็นตาเที่ยวดอกค่ะ มันมืดเร็ว มืดเร็ว อ่า ความสว่างมัน มันแป๊บเดียว มันหน่อยเดียวแล้วก็มืดแล้วจั่งซี้นะ แล้ว แล้วจน แล้วจนกว่าจะสว่างก็ คันว่าเข้าหนาวอีหลีนะ จนกว่าจะสว่างก็สิบโมงจั่งซี้น่ะ สิบโมง สิบโมงท้องฟ้าสว่างจั่งซี้น่ะ พออยู่เที่ยวได้แค่บ่กี่ชั่วโมง อ่ะ สามโมงแลงพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วจั่งซี้น่ะพี่น้อง <laughs> เออ มันก็เลยช่วงหน้าหนาวบ่ค่อยเป็นตาเที่ยวดอกพี่น้อง แต่เที่ยว เที่ยวช่วงหน้าร้อนเนาะ ช่วงซัมเมอร์ดีกว่า เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ แต่กี้ แต่กี้สามีนางก็มายืนตกปลาอยู่แป๊บหนึ่งตะกี้ <laughs> สงสัยบ่ได้ <laughs> สงสัยบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวอีนางจะขึ้นไปเทิงเรือแล้วจะไปเอา อ่า ผ้าห่มค่ะ โอ้ย มันคือสูงแท้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเถอะ เบิ่งอีนางยืนเทียบ เพี้ย เคียง เคียงอกอีนางพี่น้อง อีนางจะขึ้นได้บ่ฮึ ย้านมื่นแท้เดะ เดี๋ยวอีนางขอปิด ปิดโทรศัพท์แล้วก็ขอปีนก่อนจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะไป ไปพ้อกันอยู่ในเรือเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาได้ละค่ะ มาอยู่ในเรือแล้วอีนางจะต้องปิดโทรศัพท์ เก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าหน้าแล้วก็ปิดกระดุมไว้ก่อน เพราะนั้นเสี่ยงเดี๋ยวโทรศัพท์ตก โทรศัพท์เพิ่งซื้อมาใหม่พี่น้อง โทรศัพท์เครื่องเก่าเพิ่งจะพังไป เพิ่งซื้อมาใหม่เดี๋ยวผัวฆ่าเอา <laughs> เดี๋ยวผัวจ่มเอาพี่น้อง อยู่ในเรือแล้วค่ะ อยู่ในเรือแล้วเดี๋ยวนางเปิดกุญแจก่อน เรือนี่เป็นเรือของลูกชายแฟนค่ะ ลูกชายแฟนเลามี เลามีอยู่สองคัน มีเรือลำน้อยกับเรือลำใหญ่ เอาไว้เวลาไปท่องไปเที่ยวไปพักผ่อนไปตกปลาจั่งซี้ไปเที่ยวเล่นจั่งซี้พี่น้อง เข้ามาก็ ก็มีที่นอนแหละ มีที่นอนมีห้องน้ำพี่น้อง ที่เคยถ่ายให้เบิ่งบ่อยๆนั่นแหละค่ะ เห็นบ่ มันจะมีหม้องคนขับ ตรงนี้ก็จะมีครัวน้อยๆไว้เฮ็ดอาหอาหงอาหารเนี่ย เวลาไปแบบว่าไปแคมปิ้งกับเรือ ไปแบบครอบครัวจั่งซี้น่ะ ไปค้างคืนไปหยังก็จะมีที่ให้ฮงให้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เรือในเรือก็จะมีแบบว่าเป็น เอ่อ แบตเตอรี่ ชาร์จแบต เราก็สามารถเสียบฟงเสียบไฟเสียบอิหยังได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่ว่าอีนางเตรียมเอาไว้ อยู่ในเรือก็จะมีผ้าห่มมีอิหยังเอาไว้ท่าเที่ยวเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นผ้าห่มของอีนางที่ว่าเอาเตรียม เตรียมไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วบ่ได้เอาเก็บ นี่เดี๋ยวอีนางจะเอากลับเข้าไปในบ้าน เอาไปใส่ในบ้าน ได้แล้วค่ะ กลับไป เอ้อกลับในบ้านกันพี่น้อง มันบรรยากาศดีฝนบ่ค่อยตกก็มี อ่า ไทบ้านมาย่าง ไทบ้านว่าล่ะ มีคนมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง ส่วนมากคน คนนอร์เวย์พวก อ่า ที่อายุหลายแล้วบ่ได้เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ เขาก็จะออกมาย่างเล่นกันพี่น้อง ออกย่างออกกำลังกาย ปิดล็อกไว้คือเก่า อ้อล็อกแล้วบ่วะ คือล็อกง่ายแท้ <laughs> นั่นแหละค่ะ โอ้ย บรรยากาศ พู้นคนเขาคุยกันอยู่พู้น อยู่นี่ก็ได้ยินพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศดีคัก ได้ยินเสียงเขาตัดไม้บ่พี่น้อง เขากำลังตัดไม้กันอยู่นั่นน่ะ เสียงเครื่องตัดไม้ค่ะ ป่าอยู่นอร์เวย์นี่บ่แม่นว่าเราจะไปตัดไม้ได้สุ่มสี่สุ่มแปดบ่แม่นเดะ คันว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนี่จะต้องได้รับอนุญาตก่อน บางทีก็มีคน เอ่อ บางทีก็มีเจ้าของจั่งซี้นะ คันว่าเรา เราจะไปตัดของไผของไผของผู้ใด เราต้องศึกษาก่อนว่าเป็นของผู้ใด แล้วก็ไปคุย ไปคุยกับเจ้าของเนาะค่ะว่าจะขอตัดไม้แล้วจะจ่ายเงินให้เขาเท่าใดเท่าใดก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้นางกับสามีก็โชคดีหน่อยเพราะว่า เป็นของครอบครัวสามี เอ๊ย สา อ่า ลูกชายแฟนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ไฟ ไม้มาใช้ฟรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปตัดเอาเองนั่นแหละค่ะ เออ ไปช่วยกัน ไปช่วยกันตัด ตัดให้เขาแหน่ ตัดให้เราแหน่จั่งซี้นะ เขาตะโกนอิหยังกันวะ <laughs> ไปค่ะ ขึ้นไปข้าง ขึ้นบ้านกันเถาะ เดี๋ยวอีนางก็จะปิดโทรศัพท์เก็บใส่กระเป๋า ปิดกระดุมไว้อีกคือเก่าเนาะค่ะ เพราะเดี๋ยวจะลงไปอันตรายพี่น้อง มันเทื่อถ้า เอ่อ ไม้มันมื่นนำ เรือมันมื่น เพราะว่ามันมีน้ำเนาะค่ะเนาะ ฝนตกใส่ มาให้เบิ่งห้องเก็บของพี่น้อง ห้องเก็บของ <laughs> เป็นบ้าน เป็นบ้านเก็บของต่างหากนะคะ อยู่ข้าง อยู่ติดกับท่าเรือนี่แหละค่ะ ตอนแรกนี่ไม้ ไม้เรียงกันตรงนี้ ไม้ก่อฟืนเรียงกันตรงนี้เต็มเลยเดะ อืม แต่อีนางกับสามีนางพากันขนไปใส่เบิดละ เหลือตรงนั้นอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะขนตรงนี้ไปใส่ให้เบิดก่อนค่ะ แล้วถึงจะใส่อันใหม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเถอะ ของบ้านฝรั่งนี่ของเขาหลายหลายเด้พี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าคนฝรั่งนี่เขาบ่ค่อยได้ เขาบ่ค่อยทิ้ง เขาบ่ค่อยขายเป็นของมือสองกันพี่น้อง เขาจะเก็บเก็บไว้ อันนั้น อันนั้นก็บ้านเก็บของเดะนะ บ้านเก็บของน้อยน้อย อันนี้ก็โรงรถนี่ โรงรถแต่ก็ของเต็มคือกัน โรงรถแต่ว่าบ่ได้จอดรถพี่น้อง <laughs> ใส่ของเต็มเบิด ต้นแอปเปิลของอีนางก็ใบเริ่มเหี่ยว เริ่มเหลือง เริ่มโลนละ เดี๋ยวจะมารอเบิ่งกันว่าปีหน้า ปีหน้าเขาจะตายบ่ แต่ว่าส่วนมากแอปเปิลน่ะมันทนหนาวพี่น้อง พอเข้าหน้าหนาวใบ ใบมันก็โลนเหลือแต่ต้นจั่งซี้แหละ หิมะปกคลุม แต่พอเข้าหน้าร้อน ใบเขาก็งอกออกมาคือเก่า อันนี้ต้น ต้นก็สูงอยู่ สูงอยู่ คิดว่าคงจะรอดถึงปีหน้าอยู่ดอก ค่ะ อันนั้นก็แอปเปิลนี่ แอปเปิลนะ อีนางเพาะออก เพาะเองจากเมล็ด ปลูกเพาะเองจากเมล็ดก็ประมาณสองสามปีพู้นล่ะถึงจะออกหน่วยนะคะ ถึงจะได้กินพี่น้อง แอปเปิลใบเหลืองใบเริ่มร่นแล้ว ส้ม ส้มอีนางก็ติดเดะ แต่ว่าส้มบ่ใหญ่ ต้นส้มอะ ต้นส้มบ่ใหญ่เนี่ย ติดอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่ เห็นบ่ ส้ม ต้นส้มคือเก่าอยู่ แต่ว่าต้นส้มมีหนามว่ะพี่น้อง ต้นส้มมันมีหนามบ่ฮึ อีนางก็บ่ บ่รู้คือกันเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ย ต้นส้มมันมีหนามนำ ไคแหน่แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกแต่ว่ามีหมอกเป็นระยะระยะค่ะ นะ ออกมา ออกมาข้างนอก สังเกตเห็นได้เลยซุบ้านก่อไฟกันเบิด <laughs> อันนี้ทางที่นางกับสามีเอาซื้อไปซื้อดินกันมาถมเองเนาะค่ะเนาะ เป็น เป็นหินน่ะ เป็นหินก้อนใหญ่ใหญ่ แล้วเขาเอามาแบบว่าเอามาทุบ เอามาใส่เครื่องโม่ ทุบให้มันเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย เป็นหินน้อยน้อยจั่งซี้เอามาถมดิน ค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มื้อมื้อหนึ่งอีนางก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ คันว่าบ่ คันว่าเป็นวันหยุดหรือว่าบ่ บ่ บ่ได้มีธุระไปไสจริงจริงนะคะ อยู่แต่บ้านพี่น้อง อยู่แต่บ้าน อันนี้ต้นพริกชี้ฟ้าอีนางก็บ่ตายจักที เอาไว้ เอาไว้ข้างนอก มีหน่วยอยู่สามหน่วย ยังบ่ทันได้ สามหน่วยสี่หน่วย ได้ ได้ ได้กินหลายหน่วยแล้วเดะ พริกต้นชี้ฟ้าเนี่ย พริกชี้ฟ้าต้นเดียวนะ ต้นแค่เนี่ย ได้กินหลายหน่วยแล้วเดะ มันก่อนหน้านี้ก็หน่วยสุกไปสักสามสี่หน่วยก็เก็บ เก็บไปเฮ็ดเป็นน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เพราะว่าพริกชี้ฟ้าอีนางก็บ่รู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดเมนูหยังเนาะ มันบ่เผ็ดเว้ย มันบ่เผ็ดแล้วก็สำหรับอีนางคันว่าพริกบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะสำหรับอีนาง แต่ก็เอาไปหั่นใส่พริกเป็นพริกน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวน่ะ นี่ก็เหลือสี่หน่วยยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ใบบ่เหลืองบ่โลนบ่อิหยัง ทนหนาวค่ะ พริกชี้ฟ้าทนหนาว อันนี้แปลงผักอีนางเฮ็ดเตรียมไว้ปีหน้า เอาไม้มากั้นแล้วก็จะซื้อดินมาใส่ คิดอีนางคิดว่าดินประมาณยี่สิบถุงน่ะ ดินปลูกยี่สิบถุง ถุงหนึ่งก็สามสิบเก้า สามถุงร้อยพี่น้อง สามถุงร้อยโคน อีนางสิมีเงินซื้อบ่ อ่า มันต้องใส่ดินเพราะว่าอีนางเคยปลูกแล้วปลูกบ่ขึ้นเพราะว่าดินบ่ดีนะคะ ดินข้างล่างบ่ดี หญ้ามันหลายหญ้ามันหลายมันหลายปีนะพี่น้องมันมีมีแต่รากหญ้าเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนค่ะโรงเรียน อีนางอยู่ใกล้บ้านโรงเรียนคันว่าอีนางอีนางคิดว่าคันว่า อีนางได้เฮ็ดงานอ่าพี่เลี้ยงอนุบาลเนี่ยก็ดีเดะล่ะเนาะก็ดีอยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้บ้านบ่ต้องเดินทางให้ยาก ตื่นเช้ามาย่างไปเฮ็ดงานโลดเนี่ยเห็นบ่ เลิกงานมาย่างกลับเข้าบ้าน <laughs> ใกล้ๆพี่น้อง อันนี้ พวกขวดพลาสติกขวดอิหยังอยู่ตรงนี้อีนางว่าสิมาเก็บไปไปหยอดตู้อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายรอบแล้วแต่อีนางยังบ่ทันได้มีเวลามาเก็บจักเทื่อ เต็มรถอยู่พี่น้องเพิ่งเถอะ เป็นเงินทั้งนั้นเด้เนี่ย เนี่ยเป็นเงินทั้งนั้นเด้ไปแลกได้เด้แต่บ่รู้บ่เข้าใจว่าลูกชายแฟนเป็นหยังคือต้องเอามาไว้นี่เป็นหยังคือบ่เอาไปเอาไปหยอดตู้ หยอดตู้แลกเป็นเงินก็ได้แลกซื้ออาหารก็ได้นะ พี่น้อง เป็นเงินทั้งนั้นเด้ ไปค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะอีนางก็พามาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะแล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีนางเด้อค่ะเด้อแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย